สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดนะจ๊ะสิบแปดกรกฎาคม มาเลาะเห็ดคือเก่าได้พี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องแม่เขียวพาเลาะในเด้อจ้า ไปหาเห็ดกันค่ะพี่น้อง เห็ดผึ่งตอง เห็ดผึ่งตองค่ะเนาะท่านนี่เนา ดอกที่สองค่ะเห็ดผึ่งตอง ก็สิบ่ค่อยงามปานใดฝนสะ เห็ดทานค่ะ เห็ดทาน อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเห็ดทานเลียดพี่น้อง น่าจะเป็นเห็ดทานเลียดค่ะ เผิงตองดอกนี้มันเอาอะไรวะพี่น้องเอาไว้เดี๋ยวแล้วนะ เน่าแล้ว ไม่ได้แล้วค่ะ เบิ่งพี่น้องเห็ดทานดอกนี้เนี่ย งามว่างามเนี่ยตั้งเธอเลย อันนี้คือเห็ดทานเลียดค่ะ เออ จูมหนึ่งพี่น้อง ทานเลียดคือกัน หาอีกหาอีกค่ะ ดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดทานเลียดอีกแล้วค่ะ อยู่ในเงาไม้เงาไหล มึงไง โอ้ย โอ้ย งามครับ ดอกกำลังงามๆเลยค่ะ แล้วขึ้นไม่ได้ เฮ็ดอันเฮ็ดอันเฮ็ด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  เฮ็ดอันท่านเลียดนี่มันขึ้นไม่ได้ค้าเงาไม่เงาไหล
ย่างมาแถวนั้นต้องหูโค้งวิ่งไป
มันอยู่ในเงาพุ่นเนาะ มันคุ้มขึ้นไหมก็ เออเออ ตั้งไทยแล่อยู่ค่ะ กีเห็ดเผิงตอง กีน้อยๆพี่น้อง กีเห็ดเผิงตอง อันนี้เห็ดเผิงอย่างบ่พี่น้อง อันนี้เห็ดเผิงอย่างบ่ค่ะบ่ฮู้จักชื่อแต่ว่าก็กินได้ กี่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่พอดอกแง่น้ำเพิ่นดอก ที่เห็ดเผิงตองจ้า เห็ดหนาแหล่พี่น้อง บานอยู่เป็นแปลนเลยค่ะ สวย เดี๋ยวไข่งามค่ะพี่น้องแม่ เกิดที่พ้นเพลียวเธอเลยเลย เป็นแปลนเลยค่ะ กับไข่ น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย งามได้งามดี เบิ่งซอยขอเนี่ยเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ปะโทเลย อืม ก็ผ่านหาเห็ดมาพี่น้องมันก็พอเห็ดงาม สุดยอด น้องมันขอพอเห็ดทาน ดอกทะเลทะลาเลย เบิ่ง โอ้โห ดอกงามมากค่ะ สุดยอด พี่น้องเห็นยังจ้ะวะ เห็นบ่ค่ะ เห็นกันบ่ค่ะ ก็เอ๊ะ เห็ดกอไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดกอไข่ ใบไม้ปกอยู่ มันมันค่ะ เรื่องน้องสีแมนบ่ค่ะนี่ นี่ แม่นอีหลี บานเหรอเอาได้บ่เนาะนอบ่เนาะ พอได้อยู่ค่ะบ่เนา ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง สามหมองเลยค่ะสามดอกเลย โอ้ยหมองเดียวสามดอกเลยค่ะ น้ำพร้อมพี่น้อง ให้เพิ่งตองค่ะพี่น้อง ลบไปลบมาจังพอ ลบไปแล้วก็ลบมาเนี่ย หลีตาเขาค่ะ ไม่เน่าได้ไหมเห็ดทานบ่นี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 ่นาน เมียนบ่เมียนอีนี่ไงใบไม้ปลูกพี่น้องเอ้ย มันมุนตุ่มกลุ่มอยู่ เห็ดทานเห็ดทานดอกงามค่ะค่ะ สวย ถ้าพอละเอ้ยเก็บใส่ตาเลย เอ้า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  เอาสีแดงๆนี่วะ หางอเขามาพี่ตัว เห็ดปวกดอกเดียวขอดอกพี่หน่อยเห็ดปวกอหย่างโอ้ย เห็ดปวกอหย่างบุ เกิดดอกเดียวก็เป็น พี่พ่อยามไปหาผมตุ้ย คู่หนึ่ง เพิ่งตอง พี่น้องเอ้ยข่อยพ่อหมานคัก ไง สามดอกเลี้ยงพี่กีหนึ่งอีกค่ะ อีกกีหนึ่ง โอ้ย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 เป็นอย่างบุญอย่างคุณครับเนาะ โอ้ยงามครับ อีกกีหนึ่งจำนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ มันมันค่ะมันมัน โอ้ยเนาะ มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว สวยๆเลยจ้า มุเจ้ามุเจ้าว่าจูมไม่ยังนี่ เออ นี่ ไม่จากดอกพี่น้อง จะมีดอกเดียวนี่ เบ้า เดี๋ยวไข่เอาเห็ดปวก โอ้ย ไม่ดอกเดียวหนึ่งเหรอ คุณแม่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย จะเบิ้งซอยขอแน่ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ไหมค่ะ นี่ไหมค่ะดอกนึงไหม อืมพี่ดอกนึงค่ะ นี่ค่ะดอกนึงพ่อ นี่ค่ะดอกนึงไหม โอ้ย สองเหรอเด้อค่ะ สองเหรอเด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่เขียวพอหลายครับ นี่ สามเด้อค่ะ โอ้ย สามดอกกันเด้อค่ะ เดี๋ยว เก็บใส่ตากันพี่น้อง สามดอกแล้ว มีดอกซี่ค่ะ ดอกซี่ มีดอกหาค่ะ ดอกหา ดอกหาแล้วเด้อค่ะเด้อคนเดียวเด้อพี่น้องนี่ ดอกหา พี่เด้อค่ะ ดอกหา ดอกหก ดอกหกค่ะดอกหก โอ้ค่ะดอกเจ็ดได้ปะเนาะ ดอกเจ็ดได้อยู่ค่ะพอได้อยู่ ดอกเจ็ดด้วยค่ะ นี่ดอกแปดพี่น้อง โพนเดียวแล้วค่ะอ้อมโพนเลยนี่ดอกแปดค่ะ นี่ดอกแปดพี่น้องดอกแปด โอ้ย แม่เขียวว่าเคยพ้อเห็ดหลายปีค่ะโพนเดียวแปดดอก แปดดอกพี่น้องแปดดอก แปดดอกแปดดอก โอ้โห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  กี่ดอกที่เก้าค่ะ ปัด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  เฮ็ดนานเลยค่ะ ปุ่นเปิดเมืองให้เด็กพี่น้อง แกไป บ่แกค่ะเอาได้อยู่ ขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปแล้วจ้าเด้อฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องแม่เขียวพาเลาะแน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า